ครับ สดๆ เลยครับ ผัดเส้นนะครับผม ลงไป เดี๋ยวคนใส่เส้นทีหลังครับผม ครับ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลย เครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุงไปเลยครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ยังสิยากเลยพี่น้อง ผัดเส้น สีสันเริ่ม เฮ็ดกินเองพี่น้อง แจ๋วเลย สีสันเริ่มน่ากินแล้วพี่น้อง ขาดอะไรวะ ลืมใส่ นี่ครับ เหลืองดีเส้น แล้วเลยพี่น้อง ครับ